เบ็ดผมหายพี่น้อง เบ็ดผมหายครับโอ้ดูนะ โอ้ยคุณนะ เบ็ดผมนะ โอ้ เรียบร้อยเลยครับ ตายซ้ำโอ้ยปลาคอไง มึงมึง เบ็ดหลุดของ พันคอเขาครับ เรียบร้อยเลย ตัวเป็นไง ตายซ้ำโอ้ย เรียบร้อยเลยครับ